ประจักษ์เขดวงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ตำบลคลองน้อยครับ
ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสัตถิธรสุวรรณมณีผู้
เข้าร่วมกิจกรรม ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรบ้านเปี้ยวเนิน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่บ้านเปี้ยวเนินนะครับชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐของเศรษฐพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรครับ
หมดจะนอก ดูไม่ต้องใหญ่กำนั้นนะกำนั้นโตเกิน
โอ้โหแข็งแรงนะเอาไปยกเอง
ยกเองเอาเอาไปดอกตุ้งเลยแก
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะแล้วก็ชาวชุมชนคุณธรรมวัดศรีสุวรรณารามทุกท่านนะคะ
เรานครศรีธรรมราชรอบนี้โดน ประสบภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัยหนักมากนะครับหนักกว่า หลายรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าปีนี้จุดที่น้ำไม่ท่วมก็ไม่เคยท่วมก็ท่วมท่วมถึงนะครับหลายจุดหลายพื้นที่ โดยเฉพาะหมู่เจ็ดแห่งนี้หมู่เจ็ดตำบลคลองน้อยนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะธรรมณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิโยสุขี ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสี